Station หนึ่งศูนย์หนึ่ง เสนอ The Big Content ช่วงคลินิกสุขภาพ ชีวิตจะสนุกถ้าร่างกายมีความสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะ ในช่วงของคลินิกสุขภาพวันนี้วันนี้นะคะ เจอกันตรงกับวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในวันพฤหัสบดีเนี่ยช่วงบ่ายโมงช่วงคลินิกสุขภาพเนี่ยเราก็จะพบแพทย์จากโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ วันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะสำหรับแพทย์ที่จะมาพูดคุยกับเราประเด็นนี้นะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเจออยู่ก็ได้หรือว่าคนข้างๆเราอาจจะเจออยู่ก็ได้ นั่นคือเรื่องของกระดูกสันหลังคดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาการเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปหรืออาจจะเหมือนคล้ายๆกันนะคะ ฉะนั้นเรามาดูว่าเป็นแล้วมันแก้ไขได้ไหมอันนี้คือประเด็นสำคัญที่เราจะหยิบมาพูดคุยนะคะ โดยนายแพทย์ชาญวิทย์ทวีรติธรรมค่ะ ศัลยแพทย์กระดูกและข้อเฉพาะทางโรคกระดูกสันหลังศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ พร้อมอยู่ในสายค่ะ คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะ อันดับแรกเลยคงจะต้องถามเรื่องของกระดูกสันหลังคดก่อนดีกว่าว่ามันคือยังไง มันจะเป็นภาพยังไงคะคุณหมอ
ครับอ่าสำหรับเรื่องกระดูกสันหลังคดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอ่ากระดูกสันหลังคดเนี่ยอาจจะเป็นที่คำที่ใช้เรียกโดยรวมๆมากกว่านะครับ
ค่ะ
ก็คือหลักๆแล้วก็คืออ่าเป็นภาวะที่กระดูกสันหลังของคนเราเนี่ยอ่าคดหรือว่าผิดรูปไปจากที่ควรจะเป็นก็คือปกติแล้วหลังคนเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีเป็น curve อยู่ แต่ถ้าเกิดลักษณะของหลังเราเนี่ย curve ผิดไปจากปกติที่ควรจะเป็น อันนี้ก็อาจจะได้เรียกได้ว่าเป็นภาวะกระดูกสันหลังคดครับ
ค่ะ หมายถึงมันบิดเบี้ยวใช่ไหมคะ มันบิดเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งหรือยังไงอะคะคุณหมอ
ใช่ครับ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยหลังจะไม่ใช่ตรงเป็นไม้บรรทัดตรงเป็นไม้บรรทัดอยู่แล้วลักษณะของหลังคนเราเนี่ยจะลักษณะมีลักษณะเป็น
อืมอืม
curve เป็นรูปตัว S อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เป็นรูปตัว S ที่อยู่ในแนวหน้าหลังนะครับ แต่ว่าเวลาเราดูเนี่ยก็จะลักษณะตรงปกติ
อ๋อ ค่ะ
อ่าครับ แต่ถ้ามีภาวะกระดูกสันหลังคดดังกล่าว บุคคลภายนอกหรือคนอื่นหรือคนในครอบครัวดูแล้วก็อาจจะเห็นว่าเออหลังของคนไข้หรือว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยดูผิดรูปไปจากปกติครับ
อืมอืมผิดรูปไม่ไม่ปกติแล้วนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นกับกับเพศไหนหรือว่ากับวัยไหนดีกว่านะ กับวัยไหนคะคุณหมอ
อ๋อครับ จริงๆแล้วภาวะกระดูกสันหลังคดเนี่ยก็คืออ่าถ้าเป็นสาเหตุอย่างก่อนอื่นต้องพูดถึงสาเหตุก่อนนะครับ ก็จะตอบคำถามด้วยว่าเกิดในวัยไหนเป็นหลัก
ค่ะ
ปกติแล้วกระดูกสันหลังคดเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าสาเหตุที่เจอได้ก็คืออย่างแรกก็คืออาจจะเป็นเป็นตั้งแต่กำเนิด
โอ้
ถ้าเกิดลักษณะเป็นตั้งแต่กำเนิดเนี่ยก็คือเราก็จะพบได้ตั้งแต่เด็กวัยทารกได้เลยนะครับ
ค่ะ
หรือบางกรณีก็คือจะพบได้ตามอายุคือเด็กโตขึ้นมาหน่อยนึง
อืม
คุณพ่อคุณแม่เห็นลูกหลานไปโรงเรียน
ค่ะ
รู้สึกว่าอ้าวทำไมหลังมันเอ็นผิดปกติ
ค่ะ
ถ้าเกิดลักษณะเกิดในเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งโดยส่วนใหญ่ลักษณะพวกนี้คืออาจจะบางครั้งอาจจะไม่ทราบสาเหตุนะครับ
อืม
หรือหรือบางกรณีเลยก็คืออาจจะเป็นโรคอย่างอื่นเลยอย่างเช่นโรคเกี่ยวกับระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อก็ทำให้หลังคดได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอันที่เจอได้บ่อยที่สุดเลยที่สำหรับคน รอบข้างเราที่อาจจะเจอได้บ่อยที่สุดกระดูกสันหลังที่คดเนี่ยก็คือ อาจจะเกิดจากความเสื่อม ส่วนใหญ่เจอในผู้สูงอายุประมาณนี้ครับก็คือถ้าผู้สูงอายุอายุมากขึ้น
อืม
กระดูกสันหลังเสื่อมมากขึ้นก็อาจจะทำให้หลังกระดูกสันหลังคดได้นะครับอันนี้ก็คืออายุแล้วก็สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดขึ้นได้ครับผม
ค่ะ อืมเพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นตั้งแต่เกิดเลย ตอนแรกเนี่ย ในความเข้าใจก็คิดว่าคือจะเป็นในส่วนของผู้สูงอายุ พออายุมากแล้วแก่แล้วเงี้ยค่ะ ในความเข้าใจของคนทั่วไปก็คิดว่านั่นแหละ เราถึงจะกระดูกสันหลังคด แต่ที่ไหนได้เนาะ มันสามารถที่เป็นตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
ต้องมาดูว่าสาเหตุบางทีอาจจะตั้งแต่เล็ก
ครับก็คือมีหลายสาเหตุใช่ครับ
อืม นะคะ มัน มัน มันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับพันธุกรรมใช่ไหม พ่อแม่ฉันกระดูกสันหลังคดแล้วฉันอาจจะกระดูกสันหลังคดเหมือนกับพ่อแม่อย่างเงี้ยไม่เกี่ยวใช่ไหมคะคุณหมอ
อ๋อ มีมีส่วนครับก็คือ
อ้าวเหรอคะ
ถ้าสองสามสาเหตุแรกที่เมื่อกี้กล่าวไปนี่คือพันธุกรรมจะมีส่วน
อืม ค่ะ
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นกระดูกสันหลังคดจากความเสื่อมก็คืออาจจะไม่ได้ส่งผลครับผม
ค่ะ
อาจจะเกิดจากความเสื่อมอย่างเดียวครับผม
อือฮึ ทีนี้มาดูอาการแล้วก็ความรุนแรงของกระดูกสันหลังคดดีกว่าค่ะคุณหมอคะ อาการมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้า ถ้าเราดูตะกี้ที่เราฉายภาพสาเหตุแล้วก็วัยเนี่ย คืออาจจะแตกต่างกันไปแหละ บางทีเป็นตั้งแต่เด็กบางทีเนี่ย คือเป็นตอนสูงวัยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อาการที่เราจะเห็นได้สังเกตได้อย่างไรบ้างอะคะ
ครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเอาเอาสาเหตุที่ที่ที่พบบ่อยที่สุดก่อนละกันครับถ้าเกิดว่าเป็นในผู้สูงอายุเกิดจากกระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
อาการของคนไข้เหล่านี้ก็จะมาหาหมอหรือว่ามีอาการก็คืออย่างแรกคือปวดหลัง ก็คือทำให้ปวดหลังได้ในกรณีที่เกิดจากหลังเสื่อมปวดหลังบางคนก็จะมีอาการของกระดูกทับเส้นประสาทอย่างเช่นมีปวดร้าวลงขาลงสะโพกหรือชาที่เท้าชาที่ขา
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นจากสาเหตุอื่นที่ที่ดังที่กล่าวไปแล้วก็คือถ้าพบเจอในเด็กๆบางคนที่เด็กกำลังไปโรงเรียนแม่สังเกตว่าหลังคดอ่าน้องๆอย่างนี้พวกน้องๆอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สังเกตเห็นว่าผิดปกติแต่ตัวเด็กเองอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรเลย
ค่ะ อืม
ก็คือสรุปก็คือขึ้นกับสาเหตุเป็นหลักครับผม
ค่ะ นะคะ ส- สังเกตเห็นได้ไหมบางคนอาจจะบอกว่าดูตรงส่วนไหนไหล่หรือแผ่นหลังหรือยังไงคะ มันที่จะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ
ครับผมอ่าอย่างที่ดูได้ง่ายที่สุดเลยก็คือถ้าเกิดเรายืนตัวตรงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เราที่เราสังเกตดูเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
มีกระดูกสันหลังคดเราก็จะเห็นว่าคนไข้หรือคนรอบข้างเราเนี่ยรู้สึกว่ายืนตัวเอียง
อืม
หรือหรือบางคนอ่าถ้าเกิดถอดเสื้อดูแล้วอาจจะเห็นว่าตรง กระดูกสันหลังหรือกระดูกซี่โครงด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยอาจจะอาจจะไม่เท่ากันอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่ที่เจอได้ในคนที่กระดูกสันหลังคดก็ครับก็คือตรงตรงกระดูกซี่โครงตรงกระดูกหลังเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันไม่เท่ากันมันดูออกมาไม่เท่ากัน
ค่ะ ซี่โครง อือฮึ
ครับผม อันนี้คือวิธีสังเกตง่ายๆครับผม
ค่ะบางคนอาจจะไม่มีอาการแต่บางคนอาจจะเป็นอาการที่เกิดแต่ถ้ารุนแรงสุดเนี่ยอาการจะประมาณไหนคะถึงกับต้องว่าเป็นภาพนี้แล้วเนี่ยไม่ควรจะปล่อยไว้ละต้องพบหมอแล้วอะค่ะ
ครับสำหรับถ้ากระดูกสันหลังคดที่เกิดจากกระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ยอาการที่จะส่งผลรบกวนชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของอาการปวดหลัง
ค่ะ
กับอาการทับเส้นประสาทอย่างเช่นปวดร้าวลงสะโพกลงขา ถ้าเป็นหนักอาจจะมีอาการชามากจนเดินไม่ไหวหรือว่าปวดมากจนเดินไม่ไหวหรือถ้าเกิดว่ามันทับเส้นประสาทมากๆก็อาจจะเกิดภาวะข้อเท้าหรือว่าเท้าหรือขาอ่อนแรงได้
ค่ะ
นะครับอันนี้สำหรับสำหรับตัวกระดูกสันหลังคดจาก
ค่ะ
จากกระดูกเสื่อม
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเป็นกระดูกสันหลังคดตั้งแต่เด็กเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดมันคดมากๆบริเวณที่คดอาจจะเป็นตรงกระดูกหน้าอกด้านบนตรงหลังส่วนบนถ้าเกิดว่าคดมากๆก็อาจจะมีส่งผลต่อการหายใจได้ส่งผลต่อการทำงานของปอดได้ครับ
โอ้ ค่ะก็ต้องรักษาเหมือนกันถ้าเป็นตั้งแต่เด็กก็ต้องต้องเข้ารับการรักษาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับถ้าเกิดว่ามีอาการดังที่กล่าวไปแล้วก็คืออาจจะต้องเข้ารับรักษาโดยการผ่าตัด นะครับถ้าสำหรับเด็กที่มีอาการมากๆหลังคดมากๆครับ
อืม ค่ะการเสื่อมสภาพของร่างกายอย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างค่ะอาการที่เป็นอย่างนี้คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นในภาพของผู้สูงอายุมันจะเชื่อมต่อไปไปถึงโรคอื่นได้ไหมเช่นโรคกระดูกพรุนอะไรพวกนี้ค่ะคุณหมอ
อ๋อโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดผู้สูงอายุเนี่ยจะเกิดร่วมกันได้อยู่แล้วครับบางคน
อ๋อ
บางคนกระดูกพรุน
ค่ะ
อ่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้หลังคดก็ได้ก็คืออ่าเวลาที่กระดูกพรุนเนี่ยกระดูกสันหลังในคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะ ทำให้ยุบพอยุบปุ๊บหลังที่เคยตรงที่เคยถูกเข้ารูปก็อาจจะผิดรูปอาจจะเอียงได้เหมือนกันครับอาจจะเกิดขึ้นร่วมกันเลย
อือฮึ
ครับผมกระดูกพรุนกับกระดูกสันหลังคดอาจจะเกิดร่วมร่วมกันได้ครับผม
อืม ค่ะกลัวมันจะเป็นแบบกระดูกสันหลังยุบตัวไป <laughs> บางทีเหมือนมันยุบลงไปเลยอย่างเงี้ยนะมันอาจจะทำให้คดงอได้เหมือนกันนะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมงั้นแสดงว่าที่คนคนแก่ที่เขาเดินหลังค่อมนั้นอันนั้นใช่ไหมมันเกี่ยวไหมคะคุณหมอคะ แบบนั้น
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นคนสูงอายุที่เดินหลังค่อมเนี่ย
ใช่ ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ก็คือก็คือหลังคดอยู่แล้วแล้วก็สาเหตุของคนไข้กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดจากกระดูกพรุน
อ๋อ ค่ะ
ครับผมทำให้
อ่า
เราดูแล้วรู้สึกว่าคนไข้คนนี้หลังคดคนไข้คนนี้หลังค่อมประมาณนั้นครับ
ค่ะ นะคะตะกี้เราเห็นภาพไปแล้วนะคะคุณผู้ฟังว่าสาเหตุและก็ปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอาการกระดูกสันหลังคดคืออะไรและอาการเป็นอย่างไรบ้างแต่ทีนี้ดูการวินิจฉัยอาการกันหน่อยค่ะคุณคุณคุณหมอคะหากสงสัยแล้วก็มีคนใกล้ชิดมากระซิบบอกเราเนี่ยคุณหมอเองจะวินิจฉัยอย่างไรบ้างและเข้ารับการรักษานี่มีกี่วิธียังไงบ้างคะ
สำหรับการวินิจฉัยเนี่ยที่ง่ายที่สุดที่คนไข้ดูได้หรือญาติดูได้ก็คืออาจจะให้คนไข้ถอดเสื้อแล้วดูทางด้านหลังครับถ้าเกิดว่ารู้สึกหลังมันเอ็นหรือว่า ตัวหลังด้านซ้ายด้านขวาหรือตรงซี่โครงมันนูนไม่เท่ากันอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่สำหรับ คนไข้ที่มารักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยสิ่งที่จะตรวจได้แน่ๆก็คืออาจจะเอ็กซเรย์ดูเพื่อดูว่ากระดูกสันหลังของเราเนี่ยมีความผิดปกติคดหรือตรงหรือยุบที่ผิดปกติยังไงบ้างก็คือเบื้องต้นถ้ามาโรงพยาบาลนอกจากตรวจร่างกายเราก็จะมีเอ็กซเรย์ที่สามารถบอกได้ครับผม
ค่ะ อืม
ครับส่วนการ
รักษาตามตามเพศสภาพเอ่อตามเพศตามตามตามเอ่อวัยอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอวัยเกี่ยวไหม
ครับก็คือการรักษาก็คืออยู่ขึ้นอยู่กับวัยขึ้นอยู่กับสาเหตุนะครับถ้าเกิดว่าเป็นที่เจอในเด็กที่อาจจะไม่มีสาเหตุชัดเจนการรักษาก็อาจจะมีตั้งแต่เป็นน้อยอาจจะใส่เสื้อเกราะ
อ๋อ
กันคด
อืมใส่เสื้อเกราะเลย
ถ้าเป็นเยอะมากๆที่รบกวนการทำงานของปอดแล้วอันนั้นก็อาจจะต้องผ่าตัด ส่วนถ้าคนไข้สูงอายุถ้าเกิดว่ากระดูกสันหลังคดแล้วรบกวนชีวิตประจำวันหรือเกิดมีอ่อนแรง
ค่ะ
ก็อาจจะต้องอาจจะถ้าตาม step ก็อาจจะเป็นรับประทานยาปรับกิจวัตร
อือฮึ
กายภาพบำบัด และลงท้ายด้วยถ้าเกิดว่ารักษาโดยการ
ค่ะ
ที่ดังกล่าวมาแล้วแล้วแล้วมันไม่ดีขึ้น วิธีสุดท้ายก็อาจจะลงเอยด้วยการรักษาโดยการผ่าตัดก็ขึ้นอยู่กับอาการอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะการผ่าตัดนี่คืออาการรุนแรงละ
ครับผม
จำเป็นที่จะต้องผ่าผ่าตัดมันบางคนไม่กล้าจะผ่าคุณหมอกลัวมันจะมีผลแทรกซ้อนอะไรยังไงหรือเปล่าอะค่ะ
ครับ
อืม
สำหรับการผ่าตัดก็คือปัจจุบันก็คือมีมีผ่าตัดได้หลายแบบตามข้อบ่งชี้
ค่ะ
อ่าก็คือการผ่าตัดปัจจุบันเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนเหมือนเมื่อก่อนซึ่ง
อ๋อเนาะก็สมัยก่อนจะน่ากลัวกว่าเยอะ
จะต้องเป็นแผลใหญ่ๆใช่ครับ ก็คืออ่าปัจจุบันก็คือการผ่าตัดก็มีหลายวิธีให้เลือกตามความเหมาะสมซึ่งซึ่งอ่าการรักษาก็คือเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามความรุนแรงของตัวโรคซึ่งซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่โตหรือเสี่ยงมากเหมือนสมัยก่อนแล้วครับผม
ค่ะ เออไม่ต้องห่วงนะคะแต่แต่สมมุติจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดจริงๆเขารับการผ่าตัดแล้วภาวะแทรกซ้อนที่เราต้องเฝ้าระวังนี่มีอะไรบ้างคะหลังการผ่าตัดนะคะคุณหมอ
ปกติหลังการผ่าตัดกระดูกสันหลังก็คือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนทั่วไปหลังการผ่าตัดอย่างเช่นระวังแผลติดเชื้อ
ค่ะ
ระวังภาวะที่ถ้าเกิดหลังหลังผ่าไม่ได้กายภาพอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนของการผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนอนติดเตียงนานๆอย่างเช่นภาวะ พวก ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะติดเชื้อในปอดอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับการ ผลข้างเคียงของการผ่าตัดทั่วไป
อือฮึ
ส่วนเรื่องอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องของการกดทับเส้นประสาทซึ่งซึ่งอันนี้ก็คือเนื่องจากว่ากระดูกสันหลังคดเนี่ยก็คือมันส่วนใหญ่ก็คือไปกดทับเส้นประสาทในคนสูงอายุครับ
ค่ะ
ผลข้างเคียงที่อาจจะเจอได้ก็คือก็อาจจะมีการที่จะกระทบกระเทือนในส่วนที่เราเราไปไป ไปยึดไปยึดเหล็กหรือว่าไปไปนำส่วนที่มันกดทับออกก็อาจจะทำให้มีอาการชาหรือทำให้มีอาการอ่อนแรงได้บ้างในบางกรณีซึ่งเป็นภาวะชั่วคราวครับ
ค่ะ นะคะ อันนี้คือการผ่าตัด แต่ตะกี้ที่คุณหมอแตะไปที่เรื่องของการใส่เสื้อเกราะที่ดัดหลังอะค่ะคุณหมอ เวลาใส่เนี่ยเราจะต้องใส่ทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่าคะ
อ๋อปกติเสื้อเกราะที่ใช้ดัดหลังเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้ในผู้สูงอายุนะครับหมายถึงที่ที่พูดถึงเมื่อกี้คือขึ้นอยู่กับสาเหตุ
ค่ะ เด็ก อืม สาเหตุอ๋อ
ขึ้นอยู่กับอายุใช่ในกรณีที่ที่แนะนำว่าใช้เสื้อเกราะเพื่อดัดหลังเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะใช้ในผู้ป่วยเด็ก นะครับ
ค่ะ เด็ก
ใช่ครับซึ่งซึ่งก็คือโดยส่วนใหญ่ก็คือจะใส่แนะนำให้ใส่เกือบตลอดทั้งวันเลยครับผม
อืม อ๋อ ใส่ทั้งวันเลย
ครับผม
ก็เวลานอน เวลานอนนี่ก็คือถอดได้ไหมคะ
ครับครับแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงก็ต้องย้ำอีกทีนึงว่าอ่าอันนี้ไม่ใช่เป็นการรักษาสำหรับกระดูกคดในทุกภาวะทุกรายอันนี้หมายถึงว่า
อ่า ไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวหลักการรักษาเนี่ย
ในคนไข้ที่เป็นใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็จะอีกแบบหนึ่งถ้าเสื่อมนะคะ
ใช่จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับผม
อืม เออเคยเคยเห็นบอกว่ามันมันพอภาวะแทรกซ้อนหลังจากเรามีอาการปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยชัดเจนเลย อย่างบางคนจะรู้สึกเลย ภาพลักษณ์จะมาก่อนเลยเหมือนกันนะคะคุณหมอคะ
ครับผมครับ
เออรูปลักษณ์เปลี่ยนไป
ก็อาจจะเจอได้ครับผม
อืม
แทนที่อาจจะเดินได้อาจจะดูภายนอกปกติก็อาจจะเดินลำบากหรือว่า
ค่ะ
ดูภายนอกอาจจะเสียบุคลิกเนื่องจากหลังคดอะไรประมาณนั้นครับผม
อ๋อ นี่ภาพลักษณ์รูปลักษณ์ของเราเนี่ย ความมั่นใจนะมันส่งผลเหมือนกันนะ เวลามันเกิดขึ้นนะคะ
ครับผม
อืม แต่แต่แต่เวลาเราทำการรักษาแล้วมันจะให้หายกลับมาเป็นปกติเนี่ย มันต้องใช้เวลาไหมคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะหายเป็นปกติได้ไหมคะคุณหมอ
อืมสำหรับการรักษากระดูกสันหลังคดในที่นี้ถ้าเราเน้นเรื่องผู้สูงอายุเป็นหลักที่เกิดจากความเสื่อม
อ่าอ่าโอเคค่ะ
อ่าการรักษาถ้าเกิดว่าเราเน้นย้ำเออเราเน้นมุ่งหวังว่าให้อาการปวดอาการชาแล้วก็การเดินดีขึ้นเนี่ยก็คือก็คือการรักษาก็คือสามารถทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นได้ใกล้เคียงกับปกติ นะครับแต่เนื่องจากว่าโรคไอ้ตัวนี้มันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาก็คือโดยส่วนใหญ่ก็คือคงไม่ได้มุ่งหวังว่าจะให้หลังกระดูกสันหลังที่เสื่อมเนี่ยกลับมาเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะมุ่งหวังในเรื่องของอาการในเรื่องของการกดทับเส้นประสาทอะไรประมาณนี้มากกว่าครับผม
อ๋อ อืมอืม คือคือไปดูแลเรื่องนั้นมากกว่าการที่จะบอกว่าให้กลับมาตรงเหมือนปกติเลย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ครับก็คือก็คืออ่าอย่างบางกรณีถ้าเกิดใช้ตรงอาจจะต้องผ่าตัดแต่คนไข้บางคนไม่พร้อมที่จะผ่าตัดด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอ่าคนไข้บางส่วนอาจจะทานยาอาจจะทำกายภาพ อาการก็อาจจะดีขึ้น แต่ว่าไอ้ภาวะที่กระดูกสันหลังคดก็อาจจะลงยังเหลืออยู่ แต่ว่าสภาพโดยรวมการใช้ชีวิตอ่ามันก็จะเป็นปกติประมาณนี้ครับผม
อืม ค่ะ คุณหมอเคยได้ยินว่ามันมันภาวะแทรกซ้อนที่มันเคยเกิดความเสียหายกับปอดและหัวใจอันนี้จริงไหมคะ
เอ่อยังยังไงนะขออีกทีนึงนะครับ
หมายถึงว่าภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นนะคะมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายปอดกับหัวใจได้ด้วยเหรอคะสำหรับกระดูกสันหลังคดแบบรุนแรง
อ๋อ สำหรับกระดูกหลังคดแบบรุนแรงรุนแรงที่ที่มีมีผลต่อปอดเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะไม่เจอในผู้สูงอายุเท่าไหร่
อืมอืม
อ่าจะจะไม่เจอในส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นสาเหตุจาก อ่าเป็นเป็นเขาเรียกกระดูกสันหลังคดที่ไม่ทราบสาเหตุที่ส่วนใหญ่เจอในส่วนใหญ่เจอในเด็กและวัยรุ่น
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าครับส่วนในผู้สูงอายุเรื่องจากกระดูกสันหลังคดจากความเสื่อมโดยตรงเนี่ยจะมีคนไข้ลักษณะนี้น้อยน้อยกว่ามากครับผม
อืม ค่ะ มีข้อแนะนำสำหรับผู้สูงอายุไหมคะในส่วนของกระดูกสันหลังคดบางทีอาจฟังอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นโรคนี้อยู่พอดีเลยอ่าเรามีข้อแนะนำฝากถึงไหมคะ สำหรับผู้ที่เป็นอยู่
ครับผมก็คือสำหรับเรื่องเรื่องกระดูกสันหลังคดถ้าเกิดจากความเสื่อมในผู้สูงอายุเนี่ยอย่างอย่างแรกเราต้องทำความเข้าใจตัวโรคก่อนว่าว่ามันมันเป็นเป็นความเสื่อมตามธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นแต่เราอาจจะเสื่อมมากกว่าคนอื่นเขาสักหน่อยนึง
ค่ะ อ่า
ทำให้เรามีอาการทำให้มีกระดูกสันหลังคดทำให้มีอาการปวดทำให้มีการทับเส้นประสาท นะครับคือเบื้องเบื้องต้นก็คือสิ่งที่แนะนำก็คืออ่า อย่างแรกเลยก็อาจจะต้องลองปรับกิจวัตรดูอะไรที่เราเคยทำได้มาในสมัยก่อนพออายุเยอะขึ้นก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ใช้หลังน้อยลง ให้น้ำหนักโหลดน้อยลงประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการมากขึ้นมีอาการผิดสังเกตมากขึ้นหรือรู้สึกหลังคดมากขึ้นการมาตรวจที่โรงพยาบาลการเอ็กซเรย์ดูก็อาจจะตอบตอบโจทย์ได้ในแง่ของปัญหาว่าให้ปัญหากระดูกสันหลังเราเกิดจากอะไรยังไงซึ่งก็จะรักษาตามสาเหตุต่อไป ประมาณนี้ครับ
ค่ะแสดงว่าพฤติกรรมก็เกี่ยวด้วยนะคะตลอดระยะเวลามาจนถึงเราอายุมากขึ้นเนี่ยถ้าเราชอบ
ครับ
แบกของนงของหนักอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยเราอาจจะเป็นเร็วกว่าเพื่อนอันนี้ก็ว่าได้เหมือนกันเนาะถ้าแบบนั้นนะ
ครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ที่เป็นสาเหตุได้ครับ
ค่ะ นะคะอ่ะถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะพบคุณหมอได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะกระดูกสันหลังคดนะคะแพทย์ จากโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะมาให้คำตอบกับเรานะคะโดยนายแพทย์ชาญวิทย์ทวีรติธรรมนะคะศัลยแพทย์กระดูกและข้อเฉพาะทางโรคกระดูกสันหลังศูนย์กระดูกและข้อจากโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะผู้ฟังอาการส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยคืออย่างผู้สูงอายุเนี่ยจะได้ชัดเจนเลยนะคะส่วนใหญ่นะผู้ป่วยแต่บางรายอาจจะเป็นตั้งแต่เด็กอ่ะถ้าเป็นเด็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดในเด็กอายุตั้งแต่สิบถึงสิบห้าปีอาการอาจจะไม่รุนแรงมากนักนะคะก็เข้ารับการรักษา อาการของเด็กนี่คือจะสังเกตเห็นง่ายคือผู้ปกครองจะสังเกตได้แต่ว่าของผู้ผู้ใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยมันก็เป็นไปโดยธรรมชาตินะคะมันก็เป็นเรื่องของการเสื่อมของสภาพร่างกายของเรานี่แหละกระดูกสันหลังคดจากการเสื่อมสภาพของร่างกายมันมันเกิดขึ้นได้ได้ได้ในส่วนของผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงในผู้ที่อาจจะมีโรคข้ออักเสบหรือว่าโรคกระดูกเสื่อมนะคะซึ่งอาจจะเกิดจากความผิดปกติของเอ็นเนื้อเยื่อแล้วก็การเติบโตของกระดูกนะ แต่ยังไงตามเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเป็นแล้วมันเป็นหนักเนี่ยต้องรีบพบแพทย์นะคะให้เขาวินิจฉัยก่อนแล้วก็เข้ารับการรักษาจะรักษาด้วยตัวเอง ถ้าไม่ได้หนักจนเกินไปก็นวดกายภาพบำบัดก็ได้นะคะเท่าที่ทราบหรือว่ายืดเส้นการออกกำลังกายก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะคะออกกำลังกายบางประเภทเพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆกระดูกสันหลังของเรานั่นแหละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะได้มาอัปเดตข่าวสุขภาพกันบ้างนะคะคุณผู้ฟังช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ
คลินิกสุขภาพ ชีวิตจะสนุกถ้าร่างกายมีความสุข